เฮ้ MaeGai มีโอกาสได้มาโรงเรียนเนาะ อาทิตย์นี้ ก็ป้ายโรงเรียนเนาะจ้ะ สโคเล่ โรงเรียนเนาะ <laughs> ระหว่างที่รอคุณครูนะจ๊ะ ร่มรื่นดีดี เดี๋ยวพาย่างเบิ่งใกล้ๆ มันเป็นหมากอีหยังวะ โอ้ หมากแอปเปิ้ลแต่เหรอ หมากเชอร์รี่ เออ ต้นหมากเชอร์รี่ มันแกะเอามาให้เบิ่ง เอาจ้ะ แต่ว่าย่างไปหลังโรงเรียนว่าหั่น ต้นไม้ใหญ่หลาย นี่รอบๆ โรงเรียนนะจ๊ะ MaeGai มาแต่ทางพู้น นั่งรถเมล์มาเนาะจ๊ะ ถ้าละมีรถนำเพิ่น <laughs> นี่บริเวณโรงเรียนได้เลยจ้ะ เนี่ย ชิบ MaeGai กะสิเข้าไป ประตูทางเข้าตรงนั้นเนาะจ้ะเนาะ นี่ระหว่างรอคุณครู เดี๋ยวพาย่างลงไป เบิ่งวิว ชมดอกไม้ เห็นอันใดก็อยากเอาให้เบิ่ง งามบ่จ้ะ ต้นไม้ร่มรื่นดีหลาย สิไปแคมปิ้งหญ้า ตอนนั้น MaeGai อัดวิดีโอก่อนหน้านั้นไปทางนั้นละจ้ะนั่น อากาศดีคัก ภูเขาซ้อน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 กัน MaeGai สิพาย่างไปเบิ่งต้นไม้ใหญ่ อาคารนี้ก็สิเป็นสอนเกี่ยวกับการเฮ็ดอาหารเนาะจ้ะเนี่ย อาคารขาวๆ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งต้นไม้ใหญ่คราวเดียว สิไวแหน่จักหน่อย สะเทือนก็ขอโทษด้วยจ้ะ วิวงามหลาย ถ้าสมมุติว่าหน้าหนาวคือสิขาวไปเบิดเนาะ MaeGai สิเรียนอยู่ชั้น 2 สีเหลืองเนาะจ้ะ ต้นไม้ใหญ่คัก พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ MaeGai ว่าเป็นพันๆ ปีหรือเปล่า โตต่อหลายหลาย เทิงย้านต่อตอด <laughs> มากินอยู่นำดอกหญ้าขาวๆ นี่แม่จ้ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นผลไม้ที่กินได้เด้เนาะ เห็นไหม ยังบ่รู้ว่าเป็นหมากอีหยังเนาะจ้ะ เป็นลูกพีชลูกแอปเปิ้ลแน่ๆ เลย MaeGai ว่า เพราะว่าเพิ่นอันนั้นโดน ยามพักเที่ยงเด็กน้อยแตกแซวอยู่ข้างล่าง แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นใกล้สิปิดเทอมแล้วเนาะจ้ะ อาคารอาหาร เรียนอาหาร วินบ่ MaeGai ขอโทษเด้อ คลิปนี้ก็สั้นๆ เนาะจ้ะ รอบๆ MaeGai มาโรงเรียนเนาะจ้ะ มาเรียนภาษา ภาษานอร์ส อาทิตย์นี้คุณครูก็สิให้เรียนเกี่ยวกับวิชาสังคม คืออ่านในคอมเนาะจ้ะ ติดช่วงโควิดอยู่ ทันได้เข้าห้อง คุณครูทันมา มื้อนี้อาจสิสายจักหน่อย เดี๋ยว MaeGai พาย่างไปนี่อีก นี่เพิ่นก็สิมีป้ายบอกจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ วิเซเวท เพิ่นเฮ็ดดีดี นกเขาสองตัวอยู่ข้างหลัง ช่วงนี้หน้าร้อนก็สิเป็นหมากจั่งซี้ แต่ว่าสุดยอดหลาย ทนหนาวไหม อากาศหนาวๆ MaeGai สิเอาให้เบิ่ง ผู้ใดอย่าใกล้ต้นอันนี้เด้อจ้ะ นี่ MaeGai คันว่าซั่น มันเป็นขน ขนขาวๆ เนาะจ้ะ นี่ นี่ แต่ว่าดอกเพิ่นสิสวยอยู่ หางเป็นขนขาวๆ แสบเลยล่ะ ถ้าผู้ใดเจอ แต่กะดอกสวยขาวๆ อันนี้คือจั่งชบาหินเลย แต่ว่าเพิ่นสิอยู่นำอันนี้ มีต้นไม้หลากหลายพันธุ์ งามงาม อันนี้ เดี๋ยว MaeGai สิเอาไว้อยู่หลังบ้าน MaeGai ก็มีเนาะจ้ะ มันออกดอกขาวเป็นพัวงามงาม แต่ว่าหังคัน แสบ คลิปนี้เนาะจ้า MaeGai กับแนะนำโรงเรียนเนาะจ้า อันนี้อยู่ทิสเตอร์ดานนะคะ นกเขาสองตัวนั่น เห็นไหมจ้า นี่ นี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ผู้ติดตามรับชมรับฟังในช่อง MaeGai ช่อง MaeGai สบายใจ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็เพื่อไม่อยากให้พลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งกิ้งก้างไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ